สวัสดีค่ะทุกคนพี่เกษตรจะพาทุกคนมาดูบ่อหอยขมนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อกุ้งฝอยนะคะ ตอนนี้เขากำลังแอบอยู่ตาม ผักบุ้งนะคะ ก็จะเลี้ยงไว้แบบเพลิดเพลินนะคะ แบบคลายเครียดเวลาเราทำงานเนาะ ก็จะมีผักบุ้ง เวลาเราจะทานเราก็มาเก็บไปผัดผักบุ้งไฟแดง แกงเทโพ หรือแกงส้ม